สวัสดีครับแชมป์เองครับและนี่ก็คือช่อง I Learn A Lot ช่องที่นำสาระดีๆเกี่ยวกับโลก cryptocurrency และบิตคอยน์มาสรุปให้เพื่อนฟังครับสำหรับวันนี้นะครับก็มาอยู่กันในช่วงของการวิเคราะห์กราฟครับประจำวันที่ 13 เดือนธันวาคม 2564 วันนี้เนี่ยตัวที่ผมจะมาวิเคราะห์นะครับก็จะเป็นอย่างที่เคยบอกเนาะเราเปลี่ยนกติกากันแล้วใช่ไหมครับว่าผมจะวิเคราะห์เจาะลึกกันแค่ทีละตัวเองซึ่งคลิปที่แล้วเนาะเพื่อนๆก็บอกกันมาว่าแบบนี้อาจจะชอบแล้วก็คือเป็นแบบที่ได้ประโยชน์มากกว่านะครับเป็นการวิเคราะห์บิตคอยน์ไปเลยมองภาพ มองแบบภาพกว้างเล่นรอบเล่นสั้นอะไรแบบนี้มันมีวิธีมองยังไงบ้างเนาะก็เอาไว้ไปฝึกต่อนะครับเอาไว้ฝึกต่อ ทีนี้ตัวที่ผมจะมาดูวันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ให้ความสนใจกันมากเลยครั้งที่แล้วคือตัวของ Matic ครับ Matic หรือว่า Polygon นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้นะว่าผมมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับตัวนี้บ้าง แล้วก็สำหรับท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมจะมีการรีวิวตัว IGO ใหม่ของทาง Seedify นะครับที่กำลังจะเข้ามาใน 2-3 วันนี้และนั่นก็คือตัว Sidus นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนท้ายคลิปเนาะโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปรับชมกันในส่วนเนื้อหาคลิปนี้กันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่ในส่วนของภาพรวมของตัว Matic นะครับ Matic เนี่ยต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนาะก็เป็นตัวที่ผมให้ความสนใจมาสักระยะแล้วเนื่องจากมันมีการเบรก สามเหลี่ยมใช่ไหมครับเบรกสามเหลี่ยมในภาพใหญ่ออกมาเนี่ยมีการเบรกแท่งออกมา แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของตัว volume เนี่ยถ้าเราไปเช็คกับทางตัว DeFi Llama นะครับตัวในส่วนของ Polygon Chain นะครับในช่วงของการที่ก่อนที่ราคาจะมีการปรับขึ้นมาแรงครับตัว TVL ของเขานะค่อนข้างที่จะอยู่นิ่งๆ ทรงๆนะครับแต่ว่ามันมีจุดสังเกตอย่างหนึ่งก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นมาในแท่งเนี่ยนะครับก็คือในส่วนของการที่ตัวกราฟเนี่ยมีการหล่นลงไปครับอยู่แถวๆประมาณตัว total value lock นะครับ หล่นลงไปเหลือประมาณ 4 billion จากนั้นก็พุ่งมาแบบรุนแรงเลยมาอยู่ที่ยืนอยู่ที่ประมาณเกือบๆ5 billion ได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นจุดเลยที่ผมมองว่าเออตัวนี้เนี่ยมันมีความน่าสนใจแล้ว มันกำลังจะมีกระแสอะไรเข้าไปในส่วนของตัว Polygon หรือเปล่า แล้วก็ถ้าเราไปเช็คกันดีๆเนี่ยตัวเกมนะครับตัว DeFi เกมอะไรหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างจะไปทาง Polygon เยอะมากๆเลยช่วงนี้ ไม่ว่าจะเป็นตัวเกมที่เกิดใหม่ตัวใช่ไหมครับ ตัว Chumbi ตัวอะไรนะ Crypto Unicorn ตัวนู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ Sand เองThe Sandbox ใช่ไหมครับ The Sandbox ที่มีการอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็น Layer 2 แล้ว ตอนแรกเขาอยู่ Ethereum ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็เนี่ยน่าจะเริ่มที่จะเป็น Layer 2 แล้ว ซึ่งจะไปโผล่ที่หวยออกที่chain Matic นั่นเองนะครับ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยในส่วนของตรงนี้นะว่า Matic ในอนาคตเนี่ย ถ้าอย่าง The Sandbox มันข้ามไปจริง ๆ เนี่ย volume มันน่าจะไหลไปเยอะระดับหนึ่งเลย ผมก็เลยค่อนข้างที่จะให้ความสนใจกับกราฟตัวนี้มาสักระยะนะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟราคาก็ถามว่าขึ้นมาค่อนข้างจะแรงไหมก็ต้องบอกว่าขึ้นมาระดับหนึ่งแล้ว จุดนี้อาจจะไม่ใช่จุดดีเท่าไหร่ที่สำหรับจะซื้อนะครับ แต่ว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูภาพรวมของกราฟตัว Matic กันดีกว่า ตัว Matic เนี่ยนะครับถ้าเราดูเนาะอ่ะผมขอลบทุกอย่างเลย ถ้าเราดูจาก cycle ทั้งหมดเลยตรงนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะอนุมานได้ว่าไอการขึ้นตรงนี้นะครับเป็นในส่วนของ wave 1นะครับนี่เราอาจจะระบุไปเลยเป็น cycle แรกนะครับขึ้นมาปุ๊บ wave 1มีการย่อลงมาอย่างนี้ครับซึ่งไอการย่อตรงนี้เนี่ยมันมองได้ทั้ง 2 แบบเลย ที่ผมมองหลักๆอยู่ตอนนี้นะถ้ามองในเชิงของ Elliott มันมองได้ 2 แบบหนึ่งเลยคือมันเป็นกรณีที่มัน bullish พร้อมที่จะเหินขึ้นไปแล้ว กับอีกแบบหนึ่งคือยังไม่พร้อมนะครับยังสามารถที่จะลงมาเพื่อ วิ่งเก็บของได้อยู่มี2มุมมองนะครับมองยังไงบ้างมุมมองแรกนะครับนั่นก็คือในกรณีที่กราฟขึ้น1นะครับลง2ตรงนี้เนี่ยมีการวิ่งออกข้างเป็นลักษณะของรูปแบบสามเหลี่ยมนะครับเป็นแบบนี้ครับเป็น A B C D แล้วก็ E แบบนี้ ผมขอเพิ่มนะครับ ปึ๊บนี่เป็นอย่างนี้ก็ได้ นี่ครับนี่เนาะเป็นลักษณะของคลื่นที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับซึ่งแบบนี้เราต้องลากไงครับลากแบบนี้เนาะลาก นี่แล้วก็อย่างนี้ ทั้งหมดตรงนี้ครับรวมกันเป็น wave 2นะครับนี่ รวมกันเป็น wave 2ครับแล้วก็มีการ breakout ใช่ไหมครับเพื่อขึ้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นอะไรครับเป็นการขึ้น3นะครับ อันนี้คือมุมมองที่1นะที่ผมมองอยู่ นี่ โดยการขึ้น3ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะอะไรครับเราลากไงเอ่ยเราก็ต้องลากตีฟิโบใช่ไหมครับมันจะไปอย่างน้อยเท่าไหร่ครับ 161.8 ใช่ไหมครับนี่ ปึ๊บนี่แสดงว่าเป้าหมายของการขึ้นตรงนี้ที่จะเป็นขึ้น3จริงๆเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ5เหรียญนะครับ อันนี้คือกรณีของที่เรามองเป็นภาพของ bullish นะครับเป็นภาพของ bullish นะคือมองแบบโอเค เบรกสามเหลี่ยมและเบรกกรอบและพร้อมขึ้นแล้วตรงนี้เป็นยังไงครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ครับไอ้ที่ขึ้นมาตรงนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะของคลื่น1ย่อยนะครับลง A B C หรือเปล่านะครับเพื่อที่จะขึ้นตรงนี้ นะครับอันนี้ลง A B A แล้วก็เกิด strong B ใช่ไหมแล้วก็ C เป็นเวฟ2ก่อนที่จะขึ้น3จริงๆนะครับอันนี้คือรูปแบบที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะทีนี้อันนี้คือกรณีที่1นะ mark ไว้ก่อนกรณีที่1เรามอง bullish แบบนี้อันนี้คือถ้าเกิดว่าเวลาผมจะเล่นยาวนะซึ่งจริงๆเนี่ยในส่วนของการเล่นนะเนาะเราเคยบอกไปแล้ว Matic ผมเคยพูดไปในคลิปที่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าเราซื้อตรงไหนเราซื้อตอนที่มันเบรกสามเหลี่ยมตรงนี้ถูกป่ะซึ่งอันนี้หลายๆคนที่ถือตอนนั้นมาต้องมีของแล้วนะซึ่งแต่ว่าถ้ามาไล่ตรงนี้เนี่ยถามว่าเหมาะไหมอาจจะต้องรอย่อตรงนี้ที่เป็นขา C นะครับให้จบก่อนอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาดูตอนหลังว่าขา C ตรงนี้ในเชิงของการเล่นรอบมันเล่นแบบไหนได้บ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับอ่ะอันนี้กรณีที่1นะกรณีที่2เป็นยังไงกรณีที่2คือกรณีที่อ่ะเช่นเดิมนะครับตรงนี้เป็นเวฟ1เหมือนกัน นี่เนาะ นะครับ แต่ทั้งหมดที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่สามเหลี่ยมครับตรงนี้เป็นการลงคลื่นอะไรครับเป็นการลงคลื่น A นะครับย่อมา A B C นะและอันนี้ที่เราเห็นขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ B เท่านั้นนะครับนะแล้วเดี๋ยวจะมีการลง C ขาหนึ่ง ทีนี้นะครับสองกรณีนี้ แยกกันยังไงนะครับแยกกันยังไงเนาะจะมีเกณฑ์อะไรในการที่เราจะระบุได้ว่าเราจะมีหน้าไหนแล้วถ้าเกิดว่าไอ้หน้านี้มันไม่ใช่หน้าหนึ่งจริงๆคือมันไม่ขึ้นไปเวฟ3จริงมันจะมีเกณฑ์ไหนที่เราจะระบุได้บ้างครับซึ่งผมจะวางเกณฑ์ไว้แบบนี้คือ กรณีที่ถ้าสมมติว่า มัน ผมอะเวลาถ้า bias ผม bias กรณีที่ 1 อยู่แล้วเพราะผมกาวนะครับก็จะ bias ว่าเออมันเป็นหน้าขึ้นใช่ไหมจากข้อมูลอะไรที่ดูมามันอาจจะขึ้นได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีจุดที่ผมอาจจะต้องยอมคืออะไร กรณีนี้ครับถ้าเกิดกรณีที่มันเกิดเป็นคลื่น B ขึ้นมาแบบนี้ แล้วมันหลุดลงมาจะ C จริงๆเนี่ย ไอ้ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะใช้วิธีครับคือเราใช้วิธีลากตัว trend line ครับทิ้งไว้ นี่ครับ นี่นะ ลากตัว trend line นี้ครับทิ้งไว้ นี่ สมมุติในกรณีที่กราฟอะครับมันเป็น A ขึ้น B ตรงนี้ แล้วหลุด นะครับหลุด trend line ตรงนี้ครับลง C กรณีนี้เนี่ยผมว่าราคานะมันก็จะมาแถวๆนี้ครับมันจะมาแถวๆประมาณเดิม คือประมาณ1ถึง 0.8 เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยอันนี้เป็นเกณฑ์ที่เราอาจจะต้องยอมใช่ไหมแต่ว่าในการยอมตรงนี้เนี่ยอย่าลืมนะถ้าเกิดว่าเราซื้อมาตั้งแต่ตรงนี้นะเรายังไม่ขาดทุนนะครับเรายังมีกับแอบกำไรนิดหน่อย นะครับอันนี้จะเป็นวิธีเล่นแล้วนะแต่ว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยมีการย่อนะครับมีการย่อนิดเดียวเนี่ยตรงนี้นะสมมุติว่าย่อปุ๊บนี่ สมมุติว่าย่อลงมาเป็นอะไรครับเป็นตรงนี้เป็น1จริงๆใช่ไหมเป็น 1 เกิด A ขึ้น strong B แล้วลง C ที่เป็น weak C แล้วขึ้นได้เลยอย่างเงี้ยเบรกอันนี้ไปเลยเนี่ยอันนี้เราไป bias กรณีที่เป็น3ข้างบนละ นะครับก็จะไปได้ถึง5เหรียญ เห็นปะอันนี้ก็จะเป็นกลยุทธ์ที่เป็นในส่วนการเล่นยาวแล้วก็เล่นรอบนะครับเล่นรอบก็อาจจะ stop ตรงนี้แต่เล่นยาวเนี่ยถ้าลงมาจริงๆก็ สะสมของเพิ่มได้นะเห็นปะเราสามารถจะเก็บเพิ่มได้กรณีแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อในส่วนของภาพสั้นๆบ้างนะครับนี่เนาะอันนี้คือแผนภาพใหญ่ๆก่อนให้เห็นแผนภาพใหญ่ๆนะก็ลองไปวางกันต่อเองว่าเฮ้ยเรายังมีของหรือยังไม่มีของหรือยังจะซื้ออะไรอย่างนี้อะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้ลองไปวิเคราะห์ต่อดูอ่ะทีนี้ในกรณีของตรงนี้เนาะจะเห็นนะเนาะผมมีแผนแบบนี้เลยก็คือเส้นเดียวอะครับเส้นเนี้ยเอาง่ายๆนะวิเคราะห์มาตั้งยืดยาวก็คือ trend line เนี่ยสรุปนิดนึง trend line เนี่ยตัดสินใจเลยถ้าสมมุติว่า trend line เนี่ยนะครับราคามันมีการตกลงหล่น trend line นี้เมื่อไหร่ ผมจะมองเป็น bias ว่ามันจะกลายเป็นการลงขา C จริงเดี๋ยวผมจะมารอรับใหม่ข้างล่างนี้นะครับนะถ้าเกิดคนที่ไม่อยากจะขายเลยอย่างเงี้ยก็รอแบ่งไม้ช้อนก็ได้นะครับแบ่งไม้ช้อนก็ได้นะเผื่อหลุดลงมาจริงๆอาจได้ของถูกได้ของอะไรถัวไปแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันกลายเป็นการย่อแค่นี้แล้วเดี๋ยวมีการกลับตัวได้เร็วๆนี้แล้ว break ตัว trend line นี้ขึ้นไปเลยอ่ะก็จะ bias เป็นอะไรครับ bias ว่าตัวนี้เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมครับเกิด2ตรงนี้เป็นขึ้น1ลง2ตรงนี้เป็น A B C นะครับที่เป็นเคส strong B นะครับแล้วก็ weak C แล้วค่อยขึ้นได้เลยอ่ะก็จะเป็นเคสนี้เราก็จะไปกาวกันข้างบนว่าอาจจะถึง5เหรียญอ่ะนะครับประมาณนี้สำหรับแผนนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของคนที่อยากจะเล่นสั้นๆช่วงนี้บ้างนะครับเล่นสั้นๆช่วงนี้บ้างนะครับก็นี่มาดูตรงนี้ครับตรงนี้เนี่ยถ้าผมเองเนาะถ้าผมมองตอนนี้ผมจะวางแผนไว้ก่อนเลยว่าเนี่ยครับเรามีในส่วนของ A B C D E จบไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้กำลังขึ้น1นะครับแล้วก็ลง A นะครับขึ้น B แล้วก็ลง C นะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยเดี๋ยวอาจจะเริ่มใกล้ๆกับตัวแล้วมีสัญญาณอะไรเรามาดูนะ สัก 4 ชั่วโมงย่อไปดูนะครับ 4 ชั่วโมงอ่ะเราเห็นอะไรบ้าง ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะครับณปัจจุบันนะผมจะเห็นในลักษณะของตัว hidden bullish divergence นะครับเกิดขึ้นบริเวณนี้ครับเกิดขึ้นบริเวณการย่อตรงนี้นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเราดูตรงนี้นะนี่เกิด low อะไรครับเกิด low ที่ยกสูงขึ้นใช่ไหมครับนี่ เห็นปะแล้วตรงนี้เกิดอะไรเกิดถ้าวัดจากที่เดียวกันนะเป็น low ที่ต่ำลงเห็นไหมเป็น low ที่ต่ำลง ดังนั้นเนี่ยการเกิดณราคาตรงนี้นะครับมีโอกาสที่จะเด้งได้แต่ว่าอาจจะต้องรอแท่งเทียนตรงนี้ครับเป็นแท่งเทียนของอะไรเป็นแท่งเทียนที่เป็นสัญญาณ bullish ตัว candle ก่อนไม่ว่าจะเป็นอะไรครับเป็น engulfing ใช่ไหมครับคือมีแท่งแดงตรงนี้ตรงนี้เป็นแท่งเขียวใช่ไหมครับอันนี้ไปดูทบทวนบทเก่าๆผมได้หรือจะเป็นแท่ง rejection ที่เป็นไส้ยาวๆหัวเขียวๆหรือแดงๆเล็กๆก็ได้นะครับเนาะอันนี้รอให้มันเกิดตรงนี้สัญญาณกลับตัวพร้อมกับสัญญาณ hidden bullish divergence นะครับก็สามารถที่จะโอเคมองว่าอาจจะมีการเด้งเพื่อไปต่อได้หรือเปล่า นะครับนะทางนี้รอสัญญาณนิดหนึ่งก่อนนะครับนะรอสัญญาณนิดหนึ่งนะครับโอเคเนาะน่าจะเห็นภาพรวมในส่วนของแผนเล่นเล่นรอบเล่นสั้นเล่นยาวในส่วนของตัว Matic ไปแล้วนะครับก็ลองไปเอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกคนดูนะครับเนาะอันนี้ก็จะส่วนจบในส่วนของกราฟและครั้งหน้านะครับอยากจะให้ผมวิเคราะห์ตัวอะไรนะครับก็บอกมานะผมจะเลือกมา1ตัวที่คนขอมากที่สุดนะครับโอเคนะครับในส่วนของกราฟก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันในส่วนของ IGO วันนี้ไม่ใช่วันนี้สิก็ที่กำลังใกล้เข้ามาแล้วดีกว่านะครับนั่นคือในส่วนของวันที่15จะมีในส่วนของโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Sidus นะครับ Sidus Hero นะครับที่กำลังจะ ประกาศนะครับให้มีการ Public Sale นะครับที่ Seedify นะครับก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมมองว่าก็เป็นอีกเกมหนึ่งเลยที่มีความภาพสวยดีกว่าผมมองว่าภาพสวยระดับหนึ่งเลยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของตัวนี้ดีกว่านะเนี่ยครับก็จะมีบอกอยู่อ่ะทีนี้หลายคนที่ผมยกมาวันนี้เลยเนี่ยที่ผมจริงๆข้ามมาหลายตัวนะแต่ว่ามาพูดตัว Sidus เนี่ยเพราะหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไม Sidus มันมี2อันเห็นป่ะเหรียญอื่นๆมันจะมีแค่อันเดียวขาย governance token ใช่ไหมแต่ Sidus เขาขาย2เหรียญเลยครับก็จะเขาจะให้ IGO ทั้งเหรียญที่เป็น in game current กับเหรียญ governance token เลยดังนั้นเนี่ยมันจะมี2อันนะครับอันนั้นก็ลองเดี๋ยวลองมาดูอีกทีนะแต่ว่าจะเริ่มให้มีการทำ IGO เนี่ยพร้อมกันนะครับทำ IGO พร้อมกันใครที่งงในส่วนของ IGO ใครที่งงในส่วนของ Seedify การทำ KYC ต่างๆไปดูที่ลิงก์ด้านบนนะครับผมเคยทำเอาไว้แล้วเนาะในส่วนของเรื่องเกี่ยวกับการทำพวก Launchpad อะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปดูนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูที่หน้าตาตัว Sidus กันดีกว่านะครับตัว Sidus เนี่ยก็จะเป็นชื่อเต็มๆนะ Sidus NFT Hero นะครับก็จะนี่ครับจะเป็นไอตัวพวกนี้นะครับผมสามารถจะหมุนหน้ามันเล่นได้ด้วยนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยนะครับก็จะเป็นในลักษณะของเราสามารถที่จะมาเล่นตัว Play Demo ได้ ซึ่งผมไปลองเล่นมานะครับ เกมจะเป็นเกมลักษณะของการที่เราเนี่ยจะเป็นตัวละครใช่ไหมตัวหนึ่งเป็นคนเนี่ยนะครับเผ่าคนเผ่าอะไรเนี่ย เราสามารถที่จะเลี้ยงเนี่ยครับตัวไอ้พวกนี้ได้นั่นเองเราเลี้ยงตัวพวกเอเลี่ยนได้ เลี้ยงตัวมาเราสามารถที่จะ character มันได้ทำเพิ่ม stat ลด stat อะไรมันได้ แล้วเอามันไปสู้ครับ โดยวิธีการสู้จะเป็นแบบ turn based เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพ insert ให้ดูด้วย ก็จะเป็นแบบ turn based ต่อสู้กันนะครับ มีโจมตีมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกมต่อสู้แนว turn based นั่นเอง ซึ่งถามว่าผมถูกใจไหม ในส่วนของภาพผมมองว่าภาพสวยใช้ได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นแนวผมเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถ้าลองดูกันใครชอบแนวมนุษย์ต่างดาว ก็เราอาจจะลองดูอ่ะทีนี้นะครับก็ เราจะเห็นนะว่าตัวเกมตัวนี้เนี่ยก็ถ้าเลื่อนต่อมาเนี่ยนะครับมันก็จะมี บอกที่มาของ Sidus เนี่ยมาเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรครับ ก็มาลองอ่านกันดูนะครับ ผมอธิบายเมื่อกี้แล้วนะครับนี่เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของการที่เราสามารถที่จะไปผจญภัยนะครับ โดยใช้ยานอวกาศเนี่ยเราสามารถที่จะ build นะครับตัว equipment ตัว spaceship ต่างๆนะครับมาไปผจญภัยในอวกาศได้นะครับเนี่ยมีการเนี่ยครับมีการซื้อตัวยานมีการทำอะไรอย่างเงี้ยครับไปผจญภัย ต่อก็จะมียาน NFT เหมือนกันนะ ก็แอบคล้ายๆกับทาง Star Atlas หรือเปล่าเนาะแต่ว่าทาง Star Atlas ก็ยังไม่ได้มีรูปร่างอะไรออกมาให้เราเห็นกันใช่ไหมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัว gameplay demo ออกมาให้เราเล่นกันแล้ว นะครับอ่ะเนี่ยครับก็จะมี build infrastructure ได้แสดงว่ามีระบบและมีระบบสิ่งปลูกสร้างอะไรต่างๆนะครับ มีในส่วนของการสร้างผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นระบบกิลด์นะครับ ถ้าพูดง่ายๆเนาะก็น่าจะสร้างเป็นเผื่อนกิลด์ของตัวเอง มี political มีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับอยู่ในกิลด์มีการโหวตอะไรต่างๆเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของเนี่ยครับตัวละครที่เป็นฮีโร่นะครับ อันนี้จะเป็นตัวละครของเรานะครับ มีฮีโร่ต่างเขามองว่าตัวเขาเองเนี่ยจะทำ multi-chain เลยนะ จะไปได้หลาย chain เลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มีการขายตัวละครออกมานะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นตัวฮีโร่แล้วกัน น่าจะมีหลายเผ่าอยู่ มีในส่วนของระบบ Craft and Trade นะครับ ก็เราสามารถที่จะ craft พวกไอเทมได้ มีมาคล้ายๆกับ Marketplace นั่นแหละ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะเนี่ย มันมี Marketplace อยู่ข้างบนด้วยนะครับ มีMetaverse นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นยังไง หลาย ๆ เกมตอนนี้ชอบใช้คำว่า Metaverse กันเยอะ แต่ก็ นั่นแหละครับ ก็เราไม่เห็นภาพอะเนาะ ก็ยังไม่รู้ว่าโลกเสมือนจริงเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็รอดูแล้วกัน อันนี้ยังไม่พูดเลยมาก เพราะเรายังไม่รู้รายละเอียดนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับ ตัว creature ที่ผมบอกตอนแรกนะ ไอตัวที่ให้ดูใน insert นั่นแหละ ไอตัวนี้มันจะเป็นตัวเอเลี่ยนนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะ เป็น NFT เฉพาะเลย สามารถที่จะ build stat build นู่น build นี่รูปร่างหน้าตาอะไรของมันได้ ภาพสวยนะครับ ภาพสวยทีเดียวนะแต่ว่าแบบมันไม่ใช่สไตล์ผมเท่าไหร่นะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็จะมีในส่วนของเนี่ยครับสามารถที่จะไปต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นได้นะครับ ก็เนี่ยแหละก็ PVP แหละ PVP เป็น turn based PVP ไปนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเนาะประมาณนี้ อันนี้คือภาพรวมต่างๆ ที่หน้าเว็บไซต์ของเกม Sidus นะครับ ก็เนี่ยเป็น Sidus Heroes นะ .com ครับทีนี้ไปดูของเรื่องของเหรียญนิดนึงที่จะมีการ ขายนะครับที่ Seedify โอเคนะครับในส่วนของตัวเหรียญนะก็จะมี 2 เหรียญที่จะเกี่ยวข้องกับในตัวเกม Sidus นะครับนี่ก็จะมีเหรียญที่ชื่อว่า Sidus นะครับแล้วก็เหรียญที่ชื่อว่า Cines ผมน่าจะออกเสียงเป็น Sidus Sidus ตลอดนะแต่ว่านั่นแหละโอเคเอาเป็นว่าผมออกเสียงอาจจะไม่เป๊ะแล้วกันก็ขอโทษด้วยนะครับทีนี้ในส่วนของตัว Senate เนี่ยจะเป็นเหรียญที่ต้องบอกว่ามันเป็นเหรียญที่ใช้นะครับ ในการที่จะซื้อหรือว่า sell transaction private land นะครับแล้วก็ถูกใช้ในการซื้อ Spaceship นะครับในการซื้อ Spaceship Equipment ต่างๆนะครับซึ่งเขาบอกว่าตัวเหรียญที่ชื่อว่า Senate เนี่ยจริงๆมันเป็นตัว governance token ของเกมนี้นะครับของเกม Sidus นะก็ ลองดูนะครับตัวนี้ถือว่าเป็น governance token นะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าเหรียญที่ชื่อ Sidus เลยเนี่ยเป็นเหรียญของตัว governance token แต่จริงๆเหรียญ Sidus เนี่ยเหรียญที่2เนี่ยมันคือเหรียญที่เป็นเหรียญในเกมนะครับเป็นเหรียญ in game pay นะครับก็จะเอาไว้ซื้อของใน NFT Market นะครับเป็นเหรียญที่ได้จากการ earn อะไรต่างๆเนี่ยเขาเขียนข้างล่างเลยนะตัว Sidus is a game token ตัว Cines เนี่ยจะเป็นตัว governance token นะครับตัวเหรียญเหรียญนี้นะครับก็จะมีการทำทั้งคู่เลยนะครับก็จะมีการ IGO ในวันที่ 15 นะครับ December นะครับแล้วก็ เหรียญขายเหรียญคู่เลยอย่างที่บอกเมื่อกี้ขายทั้ง Senate แล้วก็ Sidus เลยนะครับก็จะราคาเริ่มต้นของ Senate น่าจะอยู่ที่ 0.18 นะครับดอลลาร์นะครับแล้วก็ตัว Sidus เนี่ยก็จะอยู่ที่ 0.0018 นะครับโดย vesting period เนี่ยอันนี้สำคัญนะทุกคนก็คือในส่วนของเหรียญที่จะปล่อยออกมาเวลาที่ listing นะครับเวลาที่เป็น list ตาม exchange ต่างๆเนี่ยก็จะปล่อยออกมาก่อน 10% ให้เรานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยทุกๆเดือนนะครับก็จะปล่อยทีละ 10% นะครับตั้งแต่เดือนที่ 2 เป็นต้นไปนะครับปล่อยทีละ 10%จนมันครบนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเหรียญ Sidus นะครับแล้วก็ IGO ที่ Seedify เนาะแล้วก็ในส่วนของตัว Calendar นิดนึงนะครับ IGO เนาะก็ต้องบอกตอนนี้ก็มีอีกหลายเกมรอนะครับอีกเกมหนึ่งที่ผมโฟกัสอยู่ก็น่าจะเป็นตัว ECO เนี่ยครับเนาะ ECO นี่น่าสนใจอยู่แล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมอื่นๆมากเลยครับแล้วก็วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้เองเนี่ยใครที่ทำ Seedify ไว้ตัว IGO Poly นะครับตัว GO Poly นะครับวันนี้เนาะจะมีเริ่มอีก 3 ชั่วโมงข้างหน้านี้ตัว GO Poly ก็จะมีการทำ IGO แล้วยังไงก็ใครก็อย่าลืมไปทำกันแล้วกันนะครับก็เนี่ย13 14 เลยช่วงนี้นะครับผมข้ามมารีวิวตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะดูว่ามันมีในส่วนของเนี่ยมีในส่วนของการที่มันมี 2 อันเลยเพื่อนหลายคนอาจจะงงนะครับประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้ในส่วนของความรู้ที่เกี่ยวกับเรื่องของกราฟในส่วนของ Matic นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวIGO ที่เป็นตัว C ที่เป็นตัว Sidus นะครับก็หวังว่าน่าจะได้ความรู้ตรงนั้นกัน แล้วก็ครั้งหน้านะครับอยากให้ผมวิเคราะห์ตัวไหนอีกก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาคุยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยก็มีคอร์สเรียนที่ชื่อว่า Trend Following Trade Setup นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังมีความสงสัยนะครับในเรื่องของวิธีการเทรดแบบ chart pattern วิธีการเล่นในส่วนของการ Money Management การ คุม risk management ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะไปดูในรายละเอียดของคอร์สนั้นได้นะครับที่ผมมีสอนเอาไว้นะครับแต่ถ้าใครอยากจะดูฟรีๆเนี่ยอยากจะมีของฟรีจริงๆก็สามารถที่จะคลิกดูได้ที่ตัวสอนเทรดบิตคอยได้เลยนะครับอันนั้นจริงๆก็ถือว่าครบถ้วนระดับหนึ่งนะใครที่อาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์อะไรเนี่ยดูตรงนั้นเนี่ยก็ถือว่าน่าจะครบในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในช่อง I Learn A Lot ครับสวัสดีครับ